มาก็ได้มันบ่ปานใดเด้อ
เนาะเอ้า
ไปหยังไปเตะหยังอะน่ะ
บ่
โอ้ยชาติเลยอันนี้
ขาพริก
ไปเฮ็ดหยัง
มาเด้อกึ
มันแบบบานสมเลย
แซ่บแซ่บ
แซ่บบ่นะข่อยซื้อหยังมานะ
เกลืออยู่เนาะ
สมบ่ แต่มันชอบหวานเท่
อืม กินเด้อวันนี้เด้อ
โอ้ยข้อยอยากว่าแต่หึงเลยแต่เกรงใจซื่อ
สบายดี
บ่ได้ว่าแต่มื้อนี้
ว่าดอกเฮ้ย ข้อยก็ฮู้อยู่มันก็บ่ฮู้แต่ว่ารู้สึกว่ามันมันเหม็นแฮงนะเอาน้ำเนี่ย
นี่
อ่ะ
มันมีมินเด้อเพิ่นน่ะเว้าอย่างเต็มใจเลยนะ แต่เก่าเพิ่นว่าเพิ่นโฮมใช่บ่
ยกข่อยก็ว่าข่อยผู้หนึงเด้ เรื่องกลิ่นหอมนี่เนาะ เอาพี่น้องเอ้ยบ่ต้องบ่หลายใจห้างเนาะน้องเอ้ย <laughs> ไปเอาถ้วยมาหาละบ่าวนี่
บ่กินข้าวนี่ก็ได้นะนี่
แกงหน่อไม้ได้ซะ
มีเกล็ดมาอีกบ่
โย่
มีหยังอันนี้บ่ยาวป้อเป็นเพียกอยู่นี่
ครับ น้ำไหลออกเบิดเลย้
โอ มาถ่ายรูปมา
บ่ไปถ่ายตั้งโต๊ะถ่ายกัน
เอ้ย ยาวนี่นะ เอาหนึ่งสอง
เอา แจ้ลงหนวด
ยังเห็น
เอ
โอ้
อ
ยยังเด้ปานถึงไงแท้
ไปกินกาแฟเนาะเฮ้ย
ใจดีดิว่ายาว
เนาะ
ดีอยู่ยามเพิ่นดีนะ
แบบแบบได้นี่เลี้ยงบ่หรือว่า แชร์กัน
มาเลี้ยงก็เลี้ยงได้
ฮะ ถามนี่แหละเนาะหมู่คือว่ามาหลายกล้องแท้ เบิดจักแสน
โอ้จนเป็ดบ่ได้เนาะ
อืม
อ่า
ตีแล้วแหละหมู่
เน่าแล้วนี่นะ
หึบ่ว่าดอกเฮ้ย
ให้ข่อยก็ได้ตัวขี้ไล่บ่เป็นหยัง
แม่นบ่
สิตุ้ยติ
อืม ไปเด้อ
นี่จะเป็นน้ำซุป
สบายดีพี่น้องสบายดี
ข้าวขาหมูบ่ดีเลย
เจ้าเจ้าเจ้า
ไม่อะเออ
บ่มีงูสิงบ่มื้อนี้
บ่โอ้มาวันนี้บ่รอดแท้เฮ้ยมื้อนี้
อืมมาพอดีมาพอดี
โอ้มาช่วงนี้ก็
อืม แม่นน่ะ
ต่ำ
เป็นน้ำซุปเพิ่นนี่สิบ่มีกินแล้วเนาะน้ำซุปเนาะ
ส่วนใหญ่ต้องเน้นตัวนี้นะหากบ่มีกระเทียมเนาะ
โอ้ยอะ
เออ
แล้วก็บ่ตูนเด้อละเก่านี่
กับกระเทียมพริกเนาะ
อันไหนก็แม่น
ในครอบในครัวเลย
แม่น
ต้องยกให้เรา
แม่น
เราใส่
การบินบ่มื้อนี้ ระวังบินอีกเด้อนางเอ้ย
อย่าวางได้น้องเอ้ย
ตกบินอีกแล้วว่ะ
อ่า มาพี่น้องเอ้ยก็คือ
เอ แบบได้บ่ยาวบ่เกี่ยวกันได้
ชื่อ
ถามก่อนเนาะ
หืม
ถามก่อนได้บ่
เออค่อยเลี้ยงก็ได้
อ่าบ่บ่จะเกี่ยวได้
บ่คำว่าก็ได้มันบ่ปานใดเด้
เนาะเอ้ายังนะ
บ่
ไปหยังไปเตะหยังอะน่ะ
โอ้ บ่
โอ
ขาพริก
เออ้
ยชาติเลยอันนี้
ไปเฮ็ดหยังมานั่งคือขอไม่ของมืออ่อนแท้
ลงง่ายลงลายดีบาทนี่
บ่ เออ
ค่อยๆแหน่ไปให้บ่ทางให้บ่มื้อนี้น่ะ
ยันน้องเพิ่นเมื่อยนะเนาะอย่างเนาะ
โพดโพอันนี้
อ๋อเป็นคนขาอ่อนนะ
เออ
เออแม่นอยู่เบิ่งน้องเพิ่นย่างก็แค่แบบ
คนขาอ่อน
เจ็บเด้น้องเอ้ยเบิ่งนี่ได้ย่างน่ะไปเตะหินหั่นบ่กินนี่
น้องเพิ่น
บ่เหมือนเหมือน
เอ
นี่นี่หมื่น้
ย
เอ
คนคืออ้ายล้มนี่บ่อยากสิเว้าเด้เนาะอุ๊ยเลยเนาะ
อ คักอยู่ผมเจ้านะ
อุ๊บ
คือสิบ่เจ็บดอกสบายดีเด้อ เอออ้ายได้เฮ็ดมาผากมานี่ ลากไปน้องไปแกงหน่อไม้ไป
ค่อย
ต้มแล้วบ่ จืดแล้วบ่
นั่นมันคือขี้ดินนี่เลยนะนี่นี่
บ่ได้จังแกงนะเฮ้ย บ่ได้จังแกงนะ
เป็นล่างอีกนี่ไปเลยนี่ โอ
เข่าขาหมูก่อ้น
ยเนาะ
ใช้ถือขี้ดินนะ
อย่านั่งมีบ่ โอเค
เอ ออันนี้บ่
มีเฮ็ดน้ำมันแข็ง
แม่
บ่เป็นหยังบ่ดิเฮาเฮาใส่กล่องเอาก็ได้ไป
มีบ่ ไว้แข็ง
เบาแล้ว
ฮะ
เบาถ่านแล้วแล้ว
บ่ถ่ายได้ไหมอยู่ที่คอโต
เอา
หมอนี่
ว่าแล้ว
มันกินเน่าเลยนะเฮ้ยมัน
โย
เนาะเห็นว่าก็ได้
เพิ่นเคยเล่นยามดิ
โอ้มันก็หลายอยู่เด้ อืม ป๊อเชื่อเจ้าเลยบ่ยาวเว้ย เมียเจ้านี่ ข่อยว่าเราผู้หนึงแหละ
เอ้ยเบิ่งเบิ่งข่อยลืม ข่อยเห็นแล้วอันอันหน่อไม้มา
นี่แกงหน่อไม้
สะเพงเงินนี่
แกงหน่อไม้เด้อนี่เด้อ แม่นอย่างอื่นได้แกงหน่อไม้นะ
อะกึอะกี้
มามีแต่ว่าตั้งกล้องไว้บ่ดี
บ่เคยเตะเลย
แตกแต่มื้อนั้นพุ่นน่ะ
แต่แต่มือวอลลี่เฮ็ดเด้อ
บ่ลีเฮ็ดใช้น้องพรลมเพิ่นตกบันไดก็เว้า
ว่า
ดึกแท้ลุงอันนี้
เอาเฮ้ยเนาะ
มืออัน
เออ
ตัวแตกแล้วเพิ่นบ่ให้ใช้เลย
คลิปเบาลี่อันนี้
มันหัวมันแม่นหยัง
อืม
ก็เอาถุงห้องเอาเลย
โอ้ยมันก็เกินไปเห็นว่า
ใหญ่เลย
ใช้ยังยังบ่ทันบ่น่ะ
นะมันแตกจน
เป็นอันอื่นซะ
ทะลุแล้วเนาะ
อืม
อืมมันถิ่มลงหยัง
อื่นซะ
อย่า
เอามามา
ไปห้องเอาเลย
เอา
โมนี่
เอาละเนาะ
นี่
ไผสิใช้มันแตกน่ะ
เข้า
แม่นอยู่ว่าบ่มีก็ได้
เข้าคาโม
ถิ่มแล้วนะเชื่อกัน
พี่น้องกันเนาะมาเอา
ขอบใจเด้อ
มาเอา
ตบเปค่อยก็ได้
บ่เป็นหยังให้อะ
ข่อยจังไดก็ได้ข่อยนะสบายๆเนาะ
มีเบิดบ่
ยังเลยนะ
จนหมาดเปิดเลยเนาะ
มีเบิดบ่
ขาหมูหมา
อื
มีเบิดเลยบ่
มขอบใจเด้อบ่าวยาวเด้อ
ได้ได้
เพิ่นเลี้ยงข้าวขาหมูมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
อ่า
ให้ร่ำรวยเด้อเนาะ
เอา
โอ้ขอบใจเด้อบ่ยาว
เอาเงินให้ก็บ่เอา
ได้ได้
เด้อ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
เลี้ยงดีเลยเนาะ
บ่วงได้ใช่ไหม
อืม
โบกนี่ไปล้างเอาเด้อ
บ่เงินเขาเองเด้
นั่นแหละก็จัง
เออก็เงินเจ้าหั่นแหละก็จะมาขอบมกขอบใจนะ
บ่ได้ว่ามีผู้ใดอัน
เมียเราไปซื้อเงินเนาะ
บ่ได้ว่าอันมีผู้ใดมีผู้ใหญ่เพิ่นให้ซื้อกับข้าวกับน้ำมาเลี้ยงเด้
อืม
มาไม่ต้องไหม
งูสิงงูสิง
พักบ่แม่นมันหมาเป็นเน่า
กินบ่ข้าวขาหมูไหมบ่ ชิม
หมามันแข็งเดือดเนาะ
ชิมเบิ่งไหมเนาะ คนละครึ่งไหมก็ได้เนาะ มามามาแบ่งให้
มา
เออ
แบ่งกันแบ่งกันเอา
ไปแบ่งน้องพรก่อนก็ได้
อืม
ไปยังก็ไปยัง
มาแบ่งกันกินมา เอาเข่าแม่นี่ลูก
น้องกินข้าวหรอบ่
บ่นะห่วยจะกินนี่ปะ
ว่าสุดแล้วแต่เราจะแบ่งกันให้เราไป เราใจดีได้ป่ะเนี่ย
โอ้คนน้ำข่อยแล้วในทีมงานเนี่ย
เฮ้ยเอาน้ำมันมานะ
เชียนเชียนไปฮะลุงหนวดเชียนเชียนไปฮะไปหาก้นหาก้นประตูนนะ
หอมพวก อืม
เออเราบ่ยาวนางนางฮัดบัดนี้
ให้ตูน
บ่เจ้าบ่
เออ
บุญเจ้าหันเอียงข้างไปทางนั้นเออ
แม่
เออเฮาก็หันใช้ชี้
หมอ หมอหมอตูนไม่ได้ว่าเลยนี่
อืม <laughs> เอ้ยได้ต้องเอียงนี่ได้เจ้าอย่าไปเข้าเต็มลำเลยมันบ่วัดกัน
หมอนี่ติ
เออโอ้ยเจ้านี่เนาะ
อืม
อย่าได้ทุนเลย
เอาน้ำมาเฮ้ย
ยอมแล้วมาสามคนน่ะยอมละ
มาเฮ้ย น้ำมา
ของกว่า
อืม
มาให้แล้วนี่
อืม
มาเด้อพี่น้องเด้
มาน้องมา
อ มื้อนี้กินข้าวขาหมู
มา
จิ้มหวานบ่
ลงมา
ไป
จิ้มหวานบ่
หวานบาน
ร่ำรวยเนาะ สุขภาพแข็งแรง
มันยืนบ่
มันยืน
นี่แต่มันยืนเนี่ย
อืมถึงเลขหกตัวเด้อเพลงเลยเด้อ
ไง
โอ้
อืมคือบ่
ลืมบทิบเฮ้ย
ยามใดจะบ่มันยืน
ชมเชยชมเชยเด้อ
มา
บ่มีบ่วงบ่ยาว
น้องพร
หวานบ่น้ำจิ้ม
มันจิ้มสมเนาะเนาะ
หวานบ่
อืมบ้านได้เป็น
ทำบ่ว่านะ
คือ
เนาะ
มานี่มานี่
คือห้ามเนาะ
เราบ่บอกหวานเนาะบ่บุญเนาะ
บ่ได้ครับบ่มักเลย
มาน้องมา
ฮะพี่น้องเด้อมากินข้าว
มาเด้อกึเด้อกึกึกิน
ข้าวเหมือนกัน
อืม
เอาลองกินเบิ่งกินกันกับ
เบิดระเบิดบ่วง
ยังยังมายืนอยู่
น้องก็
มากินข้าว
หาบ่วงก่อน
กินข้าวกันเด้อพี่น้องเด้อ
หึ
หืม
เอาจิ้มนี่เอา
พี่น้องมาข้าวขาหมูมื้อนี้เนาะ
อันนี้ เอา
บ่ยาวเป็นชื่อพี่น้อง
แซ่บบ่แอมบ่
มาเด้อกึเด้อ
แอมดื้อ ไอ้ก็เกิดเจอจ้ะ
มาเด้อกึ
มันแบบบานสมเลย
หืม
แซ่บแซ่บ
แซ่บบ่นะข่อยซื้ออย่างมานะ
เชื่ออยู่เนาะ
อ้ำ
สมบ่
แต่มันชอบหวานเท่
แซ่บข่อยซื้ออย่างมา <coughs> บ่พลาดดอกข่อยบอก ข่อยก็บอกข่อยผู้หนึงเรื่องกับพ่อ
บอกมาตับ
เอ้าเจ้าก็กินถั่วเดียวสองคน
อ๋อกินบ่บาดปากก็บ่
เอ้า แบ่งให้เรากินดิ
บ่วงบุกเบิกแน่
เชื่ออยู่
อืม
เนาะต้องการเยอะ
ปานกลาง
อืม มา
เราแค่เนาะ
มาเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
เข้ากันเด้
มันบ่เฮิงเสียงขอโทษนะ
อ
หามังอ้อมบงคือวัดลีบ่อีนี่คักเนาะผู้สารเนาะ
แม่ เฮ้ย
ได้แบะ
เฮาเฮาได้ยืนมาเลย
เราได้นั่งบ่
อืม ไปนั่งก่อนได้เปรียบ
จะได้เฉย
มาพี่น้องเอ้ยกินข้าวกินน้ำกันมากับบ่ได้ว่า ทำเพลง
มากินข้าวดิ
กินข้าวเอ้ย
เอ้ย
มาน้องมา มา มาแม่ บะ เอายากแท้
โอ้ย
แกงหน่อไม้ใช้จุดแมงจุดจี้
บ่ หมุนออกมาจากขี้ควายบ่
โอ้ทำมาปีได้เลย ตะกี้นี่เอ้ย
เก่าเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
เสืออยู่บ่ยาว
<coughs> ใช่มั้ย
ต้มได้เลย ต้ม
ยัง
ต่อไป
น้ำจิ้มป่ะ
โมเมนต์เนี่ย
ผมมาป่ะยกจากแดด ทำมาปีแล้ว อืม
เคยกินบ้างข้าวขาหมู บ่เคย
ครั้งแรกเลยเนาะ
น้องพรกินข้าวขาหมูครั้งแรก
ยกโป้ยกบาทด้วย เออเออ
<coughs> พ่ายนะ
พอดีกับเชิญมาดีเนาะ
สินั่งก็จักแนวใดสิยืนก็จักแนวใด
นั่น บ่กกข้าวอ่ะ
ก็ตัดแบบเองอะเนาะ หัวกึ่งมานั่งเผ็ด
อืม
หาสิบเส้นหาสิบเส้นแหละ
เฮ้ย
วัดไหนต้องพักเมื่อวานนี่
อืม
ตำรวจบอกด้วยว่าแกปอกเปลือกมันออก
อืม
ไปยังน่ะ
นั่ง เอาน้องเหรอ ไปยังอ่ะ
หาหามานั่ง
โอ้ยเข่าก่อน เข่าเข่ายังเคย หมูนี่เบิ่งนี่เขาได้เบิ่งเข่าเที่ยงเขาเบิ่ง
ไปยังหวะ
เอานะ
เข่าเท่าเหรอ
เอานะข้าวเที่ยงเหรอ
เรื่อง
มาดิ
ข้าวเที่ยงในเวลาสามสี่โมงนี้
นานแล้ว
ข้าวเที่ยงเหรอ
พ่อหมูจัง
อิ่มไปแล้วอ่ะ
ไปนะ
งอมแล้วก่อนน้ำ
เก่งก็ไม่เขาก็จนชมเขาว่าแล้ว
แต่ว่าจะ
อันนี้ก็จะจมเนาะ
จมแน่นี่นะ
หมูก็จมเนาะ
แต่ก่อนบ่เว้าแล้ว
โอ้ตาที่
เดี๋ยวเราสิว่า
บ่ชมไดมันชมน้ำจิ้มชื่อ
เนาะ สมหมู
ใช่เลย
พอแล้วพอแล้ว
บอกมากะยะ
เอา
แนะนำเลยเว้ย
ไปกินข้าวกันไหม
นำ
ว่าถั่วหมูคือว่าบุญเบ้าน่ะ
โอเคเดี๋ยวโอเค
มันฮ้อนเนาะ ข่อยเว่าอยู่ว่าอันมันสิบ่บูดบ่เฮ้ยวะ หมู่ว่าบ่บูด
อืมเอามาให้นางข้างใน
อืม คักถ้าข่อยเบิ่ง
น้ำใจเจ้าประเสริฐแท้อีหละ
อืมขอให้เจะร่ำจะรวยนางเด้อ สาธุ
ด้วยเงินสิบ่
หึ
ได้ผัวไปไว้เด้อ
บ่ปานใดได้ตัวนะ โอ้คัก คือคือคือ คือ แต่ทำไมยังชมอยู่เนี่ย อืม
ตอนไหนมีข่าวหาหมู
บ่บ่ อยากบวชอยู่ มันหลายชั่วโมงอะเนาะ
เราเฮ็ดตั้งแต่ไอ้หกโมงแลงแล้ว
มันยังอ่ะ
สามโมงแล้ว หกโมงอันนี้มันก็สิหกโมงแลงอะ
โอ้ยจังว่านะแม่นบ่เฮ้ย
อืม
เผื่อมันเปื่อยดิ
ต้องแน่นอนอยู่แล้ว
บ่คำเขาไว้ข้างในมันก็สิบ่เป็นหยังเนาะ อืมกันกว่า
ห่อนเด้อ
ซื้อมาเก่าก็เพิ่นสิเป็นหยังเนาะเขาไว้ข้างในเนาะ
ห่อน
คักแน่ดีเนาะ อันนี้บ่ได้ใส่น้องเพิ่นเด้อพี่น้องเอ้ย เพิ่นเฮ็ดเองเพิ่น อืม
ครับดีไหม
ทำ
โอ้ ใจได้ละเด้อ
ใจอะไรหมด
อยากฮู้ว่าความพยายามสิมีซำใดหั้นนะอันนี้หมูก็มานี่กันเนาะ
อืม
พันหมดให้อีกบัด
โอ้ พัดหมดอีก
โอ้ยเบิดเท่านี้
ร้อยดิ
โอ้พามาโกโก้นี่พายแป้งก็ได้เลย
หมดหลายบาทหมดคันบาทนี่เอ้อก็
โอ้ยนักไม่ได้อีก
บ่จะไปแก้จะเป็นให้ออกหลายละ
นั่งมานะดิ
นั่งนะญาเปลี่ยนกันนั่งลีสินั่งพุทธญานั่งพี่ได้บ่ ตัวเราบ่แบบนี้เนาะยาวเนาะ นางโรนาลีเพิ่นว่า เออคนเฮา
คนโตทำ
โย่
ข้างเลย โอ้ย
บ่เกี่ยวกับตัวใหญ่ตัวน้อยนะ
เสียดายคอเลยบัด แกงไม่กระบูดบัด
อืม
ข้างในดีเนาะ อาบน้ำไปแล้วเนี่ยแล้วมินนี่
โย่
เฮ็ดปวกเนาะ
หึ
พอแล้วนางพอแล้วไปกินข้าว
ปวกปวกเลย
อืม
ผู้ไป
ย้ายปวกได้แบบ
ให้ปวกเลย ซื้อมาหาพันเผยปวกอะ
กูนั่งมาบุญก็ได้นี่
อืม
หมู่บ่ได้เอิ้นบ่หยังกันว่านั่งนี่ก็ได้นะเฮ้ยนั่นนี่บ่นะ
มานั่ง เอาเฮ็ดได้สิ
แบบว่าซื่อๆอยู่นะ
หมู่หมู่คือบ่ได้ว่าอยากนั่งอยากนั่งสิเนาะ เนาะ
เป็นน้ำแข็ง
หมู่ได้นั่งสบายเลยก็เป็นนี่แหละ
นั่งนะ
บ้านเมืองเฮา
นี่ที่เฮ้ย
ประมาณนั้น
นั่งสบายนี่จักเทื่อ
ก็สิประมาณนั้น
เฮ็ดได้ซะ
เฮ้ย
เนี่ยเป็นยังไงเนี่ย แต่ว่าอันในกับข้าว
บูดบ่เฮ้ย บูดแห้งบ่
บ่ได้บูดแฮงก็อิ่ม
บ่ได้บูดนะได้อยู่
ก็ส้มอยู่แต่ว่ากันอิ่ม
ส่งอยู่
ตัวปียังมา
เอากินข้าวแล้วเนาะ
โอ้
กาแฟกินเด้
กาแฟก็
ซื้อได้นี่
ไข่บ่สองหน่วยบ่ติ
อืมไข่ก็สองหน่วยเด้
อืมโย
อยู่ว่าจะ
สี่สิบพัน
ซำใด
สี่สิบพันพุ่นนี่ โย กินข้าวเด้อ อ่าเพื่อนข่อยได้น่ะ
อืม สั่งมิดไว้มายัง
เอามาบ้านเพิ่นสิไปเฮ็ดศัตรูไปมีศัตรูกับเพิ่น
อืม
เนาะ
แม่น
เป็นยังมาหลายคนอยู่มื้อนี้
เนาะหลายกะบ่ช่วยแล้วอะ
มีแต่นักเลงอยู่เบิ่งทรง
เรื่องเจ้าหรอก
หือ ปานใดนะข้อย
<coughs> เห็นว่าคลิปเก่าแล้วนะ โยโยโย
บ่เกี่ยวกับเลงอะนะ
โอ้จีจีดิ อยู่นี่แหละแห่งเลี้ยงเจ้านะ ถือกับปั้นแล้วว่าเดี๋ยวนี้คำเขาว่าบ่ตื่นจะลงมอก็ได้เติบแล้วครับว่า
ปานใดได้บ่ยาว
อืม
จบเรื่องตี
คนช่วยครับ
ข้อยบ่ได้ปานใด
ผมเชื่อแล้วมันบอกว่าปานใดเขาเห็นตั้งแต่แรกแล้ว
ย้านข้อย เป็นเล่นว่านี่บ่ เชื่ออยู่
ย่านดีบ่เฮ้ย
ฮะ
ย่านอีดีบ่
ข้อยย้านลิงงูน่ะข้อยเว้าอีหลี
แล้วข่อยยังว่า
ตัวนี้น้อยข้อยก็ย้านได้บ่บุญมันบ่ได้ต่างจากเจ้าย้านทาก แม่นบ่นี่เจ้าย้านอีหลีบ่ซั่นตัวน่ะ
ย่านลีแล้ว
แน่
ตัวนั้นมันกินเลือดเนาะ
อืม อืมไผมาแล้วบัดนี้
อืม ทีมงานได้น่ะ
หน้ากลุ่มบ่
อืมไปเด้อเพิ่น
น้องนิวจ้ะ
แหม
ของรถมาอีกแล้ว
อืม ไปเบิ่งเพิ่นหลายยิงอ่ะ
เหยียบใจได้ดิ
อืม
นี่แม่นแต่งมาอีกนะ
ฮะ ไปอ่ะ ถึงแบบนี้บ่
ทีมงานสด
ส่งมาหันไปจ้ะ
ที่ก็มาหน่อยเลย
อืม อันนี้ก็ย้ายมาแล้วเนาะบ้านเมืองเพิ่น
บ้านเพิ่นมาได้ไสคนนอก
เป็นเห็นมาเวียนอยู่ <laughs> มาเจ้าบ่ล่ะ กินน้ำกัน
โอ้ยเนาะหมูนี่ก็ได้เพื่อนเบิดส่งนี่ไปน้ำข้นมาให้เนี่ย
คิดอีกเหรอ
เนาะ
ขอโทษได้
มึงไงปะจุน
ขอโทษได้เด้อ
อันนี้น้ำมันให้มันให้
เข็ด
ขอขึ้นแล้วบ่
เข็ด
ไหน
นี่แหละอากาศมันร้อนมันเน่ามันก็เป็นประมาณนี้
ให้กันที่
ไอ้สอกินเกี้ยงมามวนมาซื่นกับพี่น้องบ้านเฮา ยังกับคนใดคนบ่เฮ็ดจื้อนะ
ยืนนั่งไกลน้องมายืนพี่กว่าเห็นหน้าตางามแล้วเนี่ย เห็นมางามกะปะ
โย
โย
เบิดแล้วบ่
ซื่นสลาลา เล่นบัดนี้
บูดไม่ได้แน่ว่าบูดมันโอ้ บ่หมูกระบูด บูด
แม่นแต่เช้า
บูดไปแล้ว
บาเชียวของข้างในบัด มันมีหมองย่อนขาอย่างเลย
เต็มบ่เลย
มันเต็ม เรื่องเรื่องกับถามมูว่า บูดบ่เฮ้ยบูดด็อกว่ะ
อืม
น้ำลายสองสามจอก
คือเมื่อยแท้บัด
เมื่อยปะ
มาเฮ้ยน้ำกันนะ
มาเป็นสองสามชั่วโมง
บูดน้องเลยทิมแล้ว แต่มันตากแดดมา มันได้บูด
หมูกินบ่
บ่กินหรอก
เรื่องเกินอะไรอ่ะ
บะเมียก็ได้เนาะ
คน ได้บุญก็ได้บุญอยู่แล้ว
บูด
มันอันนั้นเด้มันแดด
มันฮอดชิมมึงแล้วบ่เชื่อมันแบบมันสม
หมูกินแกงหน่อไม้บ่ยาวบ้างเนี่ย
อืม
กินกินได้หมูน้อย
แตะเก่าเนี่ยบ่ได้บูดได้เอามาก็
มันฮ้อนมานี่นะ
นารดแกงของกูหมูมากิน เอาละอยู่
ใจเด้อน้ำใจครับเพลง
อืมมันบูดเขาเบื่อ
แม่นเอามือ
ยังพวกนี้วะประตู เบิ่งก่อน
อ้าว โอ้หมูกินแกงหน่อไม้จนเบิดนี่ หิวดินี่
โอ้มันมีข้าวมีมีข้าวเบื่อนะบ่
มาเบิ่งเอาเขานี่ให้มันก่อน
มักอยู่แล้ว
มีแต่ว่าสิเพาะอ๋อเฮ็ดให้โง่บ่น่ะ
งามแล้ว
เฮ็ดงู เฮ็ดข่อยได้น่ะ
แม่นบ่
แม่น
เอ้านึกว่าเราหามาบ่แม่นนะ
ไอ้ได้
ให้มันเนี่ยยาว มันค่อยดิ ยาวให้มัน
มันบ่แพ้หมา
หมูมากินแล้วนะ
ไอ้ว่าเห็ดอีหยังตัวนี้
เห็ดขม
เฮ็ดไว้
เห็ดขม
เห็ดหลายจน
แม่นละ
เห็ดลิ้นมา
มันขมมันขม
เห็ดลิ้นมา เอาคือว่าอย่างนั้น
บ้านเราเอิ้นเด้
มันไอเห็ดเห็ดขม
บ้านเอิ้นเฮ็ดไว้
ส่วนแรกมันจะออกในป่าแบบช่วงนั้นมันจะออก
<coughs> เห็ดกะมันสูญพันธุ์หลายแล้วพี่น้องเนาะ แต่เห็ดขี้กระเดือนก็ยังบ่เห็นอยู่นี่ แต่กี้เห็ดขี้กระเดือนโอ้ยอยากเชียงโนนตุนเนาะ
ไม่แพ้ให้ขี้กัน
ฮะ
ลืมเลยได้ค่อย
บ่คนบ่เคยไปหาเห็ด เคยบ่
ช่างโง่แท้เนาะ
เคยก็เคยจ้ะเคยบ่จะบ่ดีเจ้ากะ
ติกลางค่ะคุณ
มาแล้วยาวเจ้าก็เว้าข่อย บ่เคยไปหาเห็ดเพิ่นว่ะ
เคยไปหาหน่อไม้บ่
อ่ามันก็เบอร์หนึ่งแล้วข่อยเรื่องหาหน่อไม้
เสื้อปานใด
มีหยังเนี่ยข่อยบ่เคยนี่
หึ ปานใดหรอกไปเบิ่ง
จะลองเว้ามาจักอย่างมึงดู
ก้านบ่เคยก้านบ่
อ่าโตเรื่องมานี่ก็ผู้หนึ่งแล้วข่อย
จักบ่ลงลงคำกระแสน
บ่ปานใดบ่ได้ไปฮอดดง
<laughs>
ไปแต่โคกซื่อ
มาหมองราคาก่อน
คันดงนี่ยอม ข่อยบ่ได้ข่อยก็ย้านเขาดงเขาป่า
เออ ลงลำกระแสน
ป่าในในโคกน่ะไปแท้ แต่ฮอดดงเลยครับบ่ปานใด
อืม
ใหญ่เนาะ
แนวแนวบ่แนวบ่ไปก็ว่าบ่ไป
โคกน้อยได้จ้ะจักกี่บ่
โคกน้อยโคกน้อยใช่
โคกน้อยเรากระทนจักกี่บ่ดอกกระทน
บ่จัก
อ่าปานใดดอกกระเบิ่งหน้าก็ยังฮู้
ไปได้ดอกกระโทน
ฮะ
ไปได้ดอกกระโทน
จักแล้วเพิ่นพาเอิ้นดอกกระทน จักกี่บ่หน้าเฒ่าจะยู่นะ
ฮะ
หน้าเฒ่าจะยู่
<laughs> พีซ่านี่บ่เฮ้ย
<laughs> บ่ได้มีภาษาแล้ว
เดี๋ยวนะ
เฮ้ยบ่จักหน้าเฒ่ายู่เนาะบุญเนาะ ความดัง
เออเจ้าก็ว่ามันถิ่นเจ้า
อาจจะเราทินเจ้ามึงเหรอ
ก็ขอยก็ไปแถวโคกแก้งนั่นแหละไป
โขกแกง
ทางแก้งอันนี้
เออโอ้ยมันนั่นดอกนะ
ก็ไปเลาะเข้าไปฮอดหม่อง ไป คุยซ้ายบ่สิค่อยไป ไปสุดนะ
เออ บ่ได้หันบ่
ดงก็มันเคยไปแต่บ่ได้ไปเรื่อยนะไปน้ำไผก็แต่จิไปเอามาเงี้ยว
มันอยากบูดแต่น้อง กระบาบแล้วกระบาบไม่ง่ายเด้ไอ้สะ บ่มันบูดบ่แอมละ
ทีมรถล่ะทีมรถ
แล้วว่าแล้วว่า แล้วว่าแม่ให้แม่กินบ่ได้บูดลูก
บูด
เออเรียกว่าจิ้มนี่
บูดบูดจิ้มจิ้ม บูดบูด
จิ้มจิ้ม
สิมันไอ้กินได้ก็ฮู้อยู่ว่ามันรสชาติบ่คือเก่าแล้ว
ปูเชียว โอ้
บูดเนาะ
ทีมรถล่ะทีมรถให้มาให้หมูผู้กิน
แล้วเจ็บท้อง
มาในจิตหลัง
ได้นี่ให้มันกินไหมนี่
เฮ้ยเดี๋ยว
มาก็ได้สิเป็นหยัง
บ่อยากให้หมูเลย
ให้แต่หมูแท้
เอาหมามีแต่หมูหมาได้กินไอ้หมูหมาได้กินนะหมูยังไม่ได้กินเลย
อาจารย์
มันบ่ได้แพ้เอ้ามันบ่ได้แพ้มา มาแบบหมูกินแกงหน่อไม้เบิดเท่านั้นแหละ
หมูกินหมู <laughs> ความหิว
หิว บ่ปานนี้ไปได้ความหิวเนาะ เออ
ตัวกินเกลี้ยงกับพี่น้องบ้านเฮา
เอาพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวว่าน้องเพิ่นก่อนได้อเด้อ
เชิญเชิญเชิญ
เว้ย
นี่
ของเจ้าเหรอวะ
เจ้าเองฮะ
จักของไผเขาเอาน้ำทุง อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะ
เจ้าของเออของข่อยของบ่บ่บุญที่ของข่อยมัน
แม่นอะอันนี้จะต้มหน่อไม้บ่นั่ง เออ
จ้าปะเนี่ยเตอะปะเนี่ยเนี่ย
ไผบอกให้เจ้าไปหาหน่อไม้อีกละ บ่ตูนบ่ โอ้ แกงไหมแกงไหมจ้ะพี่น้องเอ้ยตอนเฮาแกงมาแล้วมันบูด เนาะ เสียใจได้บัดนี้โอ้ เออ อุตส่าห์ตั้งใจมาได้ไสมื้อนี้นะ
มาแต่ให้
มาแต่ให้
โดย
เออ อืม จ้าจ้า เออ ไล่หยังแน่มาแต่ให้นะ บ่ได้หยังเลย พอดีเพิ่นนั่นพี่น้องเพิ่นไปให้เนาะเห็นลุงเฮิมอยู่ กัน ไปให้ไปสวนพี่น้องเนาะ ป้าสัตว์พี่น้องเอ้ยมีแต่ทั้งมื้อยาเองก็กินข้าวกินน้ำกับน้องเพิ่นกันแล้วก็เอ่อ พากันออกไปพี่น้องเนาะก็พอดีไล่ข้าวขาหมูพี่น้องเนาะมา ไปสั่งมื้อเช้านี่แหละพี่น้องเอ้ยก็เลย มาสู่กันกินคือเก่าพี่น้องเนาะ เอ่อเอาสำหรับเพื่อนซ่านน้องเพิ่นตอนนี้ก็เมื่อวานนี้เรื่องฟืนเรื่องไฟเนาะ ก็ถือว่า ทางยายหรือมีตู้นั่น มีตู้มีน้ำใจแล้วก็ อำนวยความสะดวกให้เนาะพี่น้องเรื่องฟืนเรื่องไฟน้องเพิ่นก็โอ้ดีอกดีใจนำพี่น้องเอ้ย เอ่อน้ำจิตน้ำใจมีตู้เราก็สุดแล้วเนาะเท่านั้นแหละพี่น้องเนาะ ป้าสำหรับคลิปนี้ก็มีแต่บ่ยาวขอจบคลิปปิดคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนแล้วก็ฝากขอบมกขอบใจขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดกุสู่สุคนพี่น้องเอ้ยที่เป็นกำลังใจและทางครอบครัวน้องพรคือเก่าคือเดิมเนาะเอ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาคันนั้นก็ไปแล้วพี่น้องเนาะโดยสบายดีและสวัสดีพี่น้องเนาะ